Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องไฟฟ้าและเครื่องไอทีกับนักรีวิวสินค้าจากบริษัท Power Buy สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับผมอดิเรกจาก Power Buy สาขาเซ็นทรัลพระรามสองครับวันนี้ก็จะมา พาท่านผู้ชมครับมา ดู ลำโพงยุค เก้าสิบ นะครับผมเป็นลำโพงต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ อ่าซึ่งเป็นแบบอ่ายุคอ่า เก่าหน่อยนึง แต่ว่าก็ยังมีความนิยมอยู่นะครับเป็นของยี่ห้อ Philips ครับรุ่น MMS สองศูนย์สองห้า นะครับตัวนี้ราคาก็พันกว่าบาท นะครับผมกำลังขับของเขาก็อยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับ อ่าเป็นกำลังวัตต์เสียง ห้าสิบ วัตต์ นะครับดีไซน์ก็ ครับผมมีลำโพงสาม ชิ้นนะครับเป็นลำโพง สองจุดหนึ่ง นะครับที่บอกว่าเป็น สองจุดหนึ่ง ก็คือ จะมีลำโพงคู่หน้าครับก็เป็นหนึ่ง สองนะครับส่วนจุดหนึ่งก็เป็นซับวูเฟอร์ นะครับผมทั้งหมดจะมีสามชิ้นนะครับชิ้นนี้ชิ้นนี้จะมีสาย ครับ เชื่อมเชื่อมกันอยู่นะครับชิ้นนี้กับชิ้นนี้ นะครับ อ่าก็จะเป็นสอง สองชิ้นชุด อ่าสองตัวเล็กนี้จะเชื่อมกันอยู่ส่วนซับวูเฟอร์ก็จะมี สายตัวนี้ นะครับแยกออกมานะครับสำหรับวางไว้ด้านล่างนะครับสายตัวนี้จะยาวประมาณเมตรครึ่งนะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบเซน นะครับตัวนี้ก็ส่วนตรงนี้ก็วางไว้หน้าจอมอนิเตอร์นะครับวิธีประกอบก็ง่ายครับผม เพียงเสียบสายตัวนี้เข้ากับตัวนี้ ครับก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ มาดูด้านหน้าเขานะครับตัว ตัว control หรือว่าตัว ควบคุมหรือว่าตัวที่มี power ก็คือจะเป็นตัวเล็กตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเสียบบัตรบ้านเรานี่ครับ ครับผม ที่ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเสียบปลั๊กเสร็จ นะครับไฟตัวนี้จะกระพริบนะครับอันนี้เป็นปิดเครื่องอยู่นะครับไฟกระพริบแบบนี้ อ่ามาดูด้านหน้าเขา power ไปปิดนะครับอันนี้ก็เป็นตัว เล่น ยู เอส บี นะครับอันนี้ก็ เพิ่มเพลงลบเพลงนะครับหรือว่าถ้ากดแช่นะครับจะเป็น volume นะครับแล้วกดแช่มันจะเป็นอ่าลบ คราวนี้ก็มาดูด้านหลังนะครับว่าฟังก์ชันเขามีอะไรบ้าง นะครับตัวนี้ก็เสียบ ยู เอส บี อันนี้เสียบหูฟังนะครับอันนี้ก็ต่อเป็น Audio in นะครับ Audio in คืออะไรก็คือ audio ช่องเสียบสัญญาณ ระบบอนาล็อกนะครับซึ่งเป็นแบบเก่าอยู่นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ หรือว่า เอ็ม พี สาม นะครับก็คือยังต้องใช้สายแบบนี้อยู่นะครับ ก็ง่ายๆครับเสียบตัวนี้อีกจุดหนึ่งก็เสียบกับ ช่องเสียบหูฟัง นะครับของอุปกรณ์ที่เราจะต่อพ่วง นะครับคราวนี้มาดู ยู เอส บี ครับช่องต่อ ยู เอส บี กับช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้เขาจะไปทำงานร่วมกันนะครับถ้าเราเสียบตัวนี้อยู่ครับแล้วเรามาเสียบ ฮะถ้าเรามาเสียบแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ นะครับ สัญญาณ อ่าสัญญาณจะถูกดึงมาที่ตัว ยู เอส บี ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะถูกตัดไปนะถึงเราจะเปิดเสียงจาก โน้ตบุ๊กจากคอมพิวเตอร์อยู่ก็ตามครับ ก็จะถูกตัดไปมาเล่นตัว เอ็ม พี สาม จากตัวนี้ให้ ทันทีนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็เป็นตัวปรับ เบสนะครับ หรือว่าเสียงทุ้ม อันนี้ก็ปรับเสียง สูง นะครับก็ง่ายๆครับผมสำหรับกลุ่มนี้แล้วมาดูฟังก์ชันกัน นะครับ อันนี้ กดหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ไฟตัวนี้ก็พริบอยู่ ครับเราสามารถค้นหาสัญญาณบลูทูธจากโทรศัพท์จากคอมพิวเตอร์ หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้ครับที่มีระบบบลูทูธนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง ครับ อันนี้จะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ กดหนึ่งครั้งก็จะค้นหาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมอ่าก็จะมี เอฟ เอ็ม แล้วอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น ครับฟังก์ชันของ ครับคอมพิวเตอร์หรือว่าช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเองครับผม ครับเป็นยังไงบ้างครับผม กับคลิปนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สินค้ารุ่นนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ Power Buy ทุกสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือว่าออนไลน์นะครับ ส่วนออนไลน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เป็น Power Buy ออนไลน์ นะครับ หรือว่าทางไลน์ Facebook ก็ได้นะครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องไฟฟ้าและเครื่องไอทีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ